สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปรกปรกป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 ึงปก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  Player ครับผม
โอ้ยเปิดคลิปแนวใหม่อีกแล้วเหรอ
เรา แนวเดิมครับ แต่ว่ารอบเนี้ยเราเห็นแบบว่า เข้ามาเข้ามา
มามามา
เราเห็นว่ามันมีแพบ
เป็น
เอ้ย มันมีแพบว่ะ จะบอกว่าแพทบอก map เป็นแพบ
แอบ
<laughs>
หิวข้าวเหรอหนุ่ม
เกี่ยวอะไรวะ เราก็จะมา นั่นแหละครับ เล่น จะพูดจบไหมเนี่ย patch คริสต์มาสเป็น map คริสต์มาสนั่นเองนี่ มาเราอาจจะเจอซานต้าก็ได้นะมุง ไปครับแพร ไปครับแพร เมื่อไอ้แพรผมอยากได้คริสต์มาสผมก็เลยจะไปซื้อคิดต้นคริสต์มาสให้แพร ไป
อะไรวะเนี่ย บางจาก
โอ้โห ชีวิตที่ไม่มีเมย์อ่ะ มันยากนะเว้ย
เอออันนี้มีกล่องของขวัญด้วย
ไหน เอ๊ะแล้วมึงขับรถเคี้ยเลย
ข้างๆเห็นปะ
อ๋อ แล้วมันปกติไหมวะ แสดงว่ามันก็ต้องมี
ปกติ ไอ้นี่ปกติตลอด
เดี๋ยว ปกติเราใส่เฮ้ยเดี๋ยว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 อ๋อ โอเค มีกล่องของขวัญ ปกตินี่
ปกติ ปกติเลี้ยวทางไหนวะ
ขวาปะวะมึง หรือซ้ายวะ
ปกติซ้ายผิดปกติขวา
อ๋อ โอเค โอเค ปกติซ้าย เอาไปดิ ขับไปดิ ปกติ
โอเคโอเคโอเคดูด้วยนะ
เออ ระดับผม ไปดิ
ตรงอยู่ไอ้โน
ซ้ายซ้าย ปกติซ้ายฮะ เฮ้ย ปกติซ้ายใช่ไหม
อ่า อ่ามีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวเอออันนี้ปกติ
ปกติก็ไปซ้ายดิหวา
บางจากเลยนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับพี่
เฮ้ยไม่มีไม่มีครับพี่ ฝั่ง ไม่มีครับพี่ ปกติครับพี่ ไม่มีครับพี่
เอ๊ะ
โอ้ยผมเซลอะพี่ ไม่มีปาก
พี่ไม่คิดว่าผมเฮ้ย
อะไร
มีผีผี
ไหน
มันมีป้ายตรงนั้นด้วยเหรอ
ป้ายอะไรวะ
อ๋ออันนั้นกล้วย
<laughs> ปกติกับเพ่
ครับ
เหลืออะไรครับเพ่ ไปครับเพ่ว้าย อะไรเกิดอะ อะไรอะ
ผิดปกติอี
ไหนตรงไหนพี่ปกติ ตรงไหน
มันมีตอนท้ายอ่ะมันมีคนแก่อ่ะหรือเปล่ามองไม่เห็นอ่ะมันมาชนหน้ารถอะมันมาชนหน้ารถ
มองไม่เห็นไง ใจเย็นน้องขับไปขับไป
เอ้ย
อะไร
มึง
อะไร
เห็นสารไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะสวัสดีครับ
ผิดผิดปกติ
มึงปกติเป้าใครเขาก็มาลำที่ศาลมึงมึงเข้ารถก่อน
โอ้โหเหี้ยใครมาหลับตอนเที่ยงคืนวะ
ที่ศาลอะไรที่แต่ละนั่งใครๆเขาก็มาลำกัน
งั้นมึงลงรถกูไป
มึงเลี้ยวขวาเลยมึงเลี้ยวขวาเดี๋ยวนี้ โอ้ย
เมื่อกี้ก็ตกใจจริง
เออ แล้วหัวอยู่ข้างนอกไงกูกูเอาเข้ามาแล้ว เอิม
บางบางจากปะ
บะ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 บาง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 บะบะบะมองไม่เห็นอะบางจากแหละ
ปกติปกติ
ไม่กล้าหัวออกเลยว่ะ โว้ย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 วิ่งผ่านหน้ารถ
ปกติ กูกูบิดเลยกูบิดเลย
โอ้โหนี่มันตีหนึ่งนะลุงคนครับ เวลาตีนงตีหนึ่งนี่อย่าออกจากบ้านมาวิ่งตัดหน้ารถคนอื่นนะฮะ มันใช่เรื่องไหม
เนี่ยเราเล่น เรา
เฮ้ยใกล้แล้วมึง
ตีสองละ
เออ เฮ้ยอยู่ดีเฮ้ย
ที่อะไรดิ
ศาลาเป็นสีแดง
ไปดิ
ไอ้เหี้ยใครเปลี่ยนหลอดไฟอีกแล้ววะ
เออ
เลี้ยวขาครับเลี้ยวขาวะ เลี้ยวขวาครับมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ปะทุยมันก็ไม่ได้ได้ได้ตัวเอาใหม่มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเล่น feel feel ขำๆสนุกสนุกเด็กเล่นได้ใช่ปะ เออขอชื่นชมผู้พัฒนาเกมนะฮะสนุกมากเลยอยากให้ทำไปเรื่อยๆหลายๆ map แบบประมาณสิบล้าน map อะไรเงี้ยจะมาเล่นทุกภาคสัญญา
ตีสามแล้ว
เออ
ตรงนี้ปกติ
เออ
ปกติปะ
ปกติปกติปกติ ปกติไม่กล้าดูข้างหลังแล้ว
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ไหนไหน
ผีผีต้นกล้วยอ่ะ
ไหนไหนไหนเหยียบไปดิมองไม่เห็น ไหนวะ
ข้างๆเห็นปะ
นี่เหรอ
เออมันไม่มีคุณบ้าอะไรยืนเกาะกล้วยอยู่มึงบ้าเปล่า
มึงเขาหิวกล้วยหรือเปล่าเขาอาจจะหิวตอนตีสามเงี้ย วันนี้ไม่มีอะไรกินมาเกาะกล้วยกินดีกว่าเพราะว่าอุ๊ย <laughs> ว้าย ตีหนึ่งเป็นไง
เออ
ไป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  ผมว่าผมปกติ บางจากบางจากโอเคขวาซ้ายปกติ ไปอีก มองไม่เห็นมันต้องมองศาลาหนู อุ้ยอุ้
อืม
ย
อืม
อะไรอะ
อืม
อะไร
อะไร
ไม่รู้
อะไร
ไม่รู้แต่
อะไรแดงๆอืม
เลี้ยวขวาเลย เลี้ยวขวา
มีอะไรตามหลังวะ
ไม่รู้กูไม่รู้
อุ้ยไม่รู้อะไรบ้างเนี่ย
มึงหรือว่าเป็นซันตาคลอสวะอาจจะเป็นไฟซันตาคลอสหรือเปล่าขวาเลี้ยวดีๆเลี้ยวดีๆ เลี้ยวได้แบบ เอ้า
อุ้ย
ผมว่าปกติครับ ซ้ายนี้ซ้ายนี้แล้วซ้ายปกติปกติ ซ้ายค่อยๆค่อยๆน้องเอ้ยน้องน้อง ใจเย็นนะใจเย็นเอองั้นแหละ โอ้ ไอ้เชี่ยกูกลัวมึงขับรถมากกว่ากลัวผีแล้วตอนเนี้ย บางจากไปเลยไปเลย ปกติปกติปกติ ว้าย ขวาขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไอ้เหี้ยแม่งวิ่งตัดหน้ารถอีกแล้วมึงอยากตายเหรอฮะตีหนึ่งรู้สึกว่ารถมันหักขวาจังวะ
เออ
<laughs> อ๋ออาจจะเพราะกูนั่งซ้าย
กูต้องขับกลางเลยนะ
ไปไปไปเลยดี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 อ้าเออ อย่างนั้นแหละ ถูกต้อง ไป ที่สองแล้ว
รู้สึก
ที่สองแล้วมึง
รู้สึก สงสัยไม่ดี
เออ
หัวใจกูจะวาย
เออโทษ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  ปกติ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  เออ เอออย่างนั้นแหละแพ้
สารานี้ปกติ
อืมปกติเหมือนกันครับ
คุณได้ยินเสียงอะไรแปลกๆปะ
ไม่ไม่นะ ปกติ
คิดเองปะ
เออซ้ายเลย อุ๊ย
ซ้ายเหรอ
เออปกติ เออ เออ
กูกลัวมากเลย
ปกติ
ทำไมคิดว่ามีแต่ตามสแกร์เด็กแว้น
เห็นปะ ที่สี่แล้ว โอ้
กลัวมาก
เฮ้ยเฮ้ยกล้วยปกติไม่มีอะไรครับ ได้ครับพี่พี่จะค่อยๆเลี้ยวนะครับพี่ ครับ แพรจังเข้ามา
ต้องต้องเข้าคนที่สองอ่ะ คุณจะเป็นคนขับให้
เออ
ครับ
ครับผม
มา
ไม่ขับเร็วมาก
เลยครับ ปกติครับ ไปเลยครับพี่ ปกติครับพี่
ไม่ต้อง ไปสิจ้างมาอยู่แบบนั้นน่ะ
ฮะ ผมมี
ไม่หมวกมันขึ้นมา
เพราะว่าเราเป็น
เด็ก
ซันตาคลอสไงล่ะ
มันเป็นธีมคริสต์มาส
อย่าอย่า
ปกติ ปกติปึ๊บ
ซ้ายค่อยๆเลี้ยวนะ ไป
ดิ
ไปครับพี่
อ๋อ
สวยพี่ มาแน่ครับพี่
อยู่ดี ตีหนึ่ง
สวยครับพี่
วางจ้า
ไปเลยพี่ปกติ
มีกล่องคริสต์มาสอยู่ละ
ไม่ใช่
เอ้ยไฟสีแดง
เยียบผิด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 ปกติ
ไฟแดงไฟแดงไฟแดง
อย่างงั้นเลย
ขวา ค่อยๆนะครับน้อง แยดอคอล่าครับผม
มันแพแพมันตีโค้งหวาดเสียวมาก
มันเลี้ยวยาก
พี่เมย์มันเลี้ยวยากพี่เมย์เลี้ยวแล้วพี่เมย์จะหวาดเสียว เอ๊ะนางร
ทำไมไม่ปกติค่ะ
ไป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 ขวาพี่
มีนางรำได้ยังไงคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวดีๆไอ้น้องไอ้หนุ่ม
Yes ตีสามแล้วตีสามแล้วตีสามแล้ว
ถ้าแบบกระโดดขำเลย
อืม
<laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไร
รถกระตุกเหรอ
อ้าวเปิดกดถอยหลังแล้วมันออกหน้าไม่ได้เออ
โอ้ไอ้เหี้ยตกใจ
สัตว์
บางจากใครเดินอ่ะ
เออใครครับใครครับ
ออกได้ปะ
ใครครับ ดึกดื่นครับพี่
อยู่ฝั่งไหนอะ
อีกฝั่งฝั่งแพครับ
หมอกเต็มเลยแพรกูตกใจเลย
ใช่ใช่ใช่เปิดถอยหลังไง
ไปครับพี่
ได้ยินเสียงอะไรอะหอนเวอร์
เอื้อ ชนป้ายไปดิ อุ้ย ไป
อุ้ย ปกติ
ใช่ปะ
ปกติครับพี่
ใช่
<laughs> มีคนมีคนกลัวไอ้เหี้ยมีคนกลัว
มีให้ปะ
เฮ้ย
เออ
ใกล้แล้วอีกชั่วโมงเดียวหกโมงเราก็จะจบแล้ว ออกจากวงเวียนวงเวียนปุ้ยวังวนนี้สักที
ไปปะค่ะ
ขับไม่ได้หรือว่ายัง
ติปติ
อุ้ยพิษพิษ
อุ้ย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 สีเขียวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
กูเห็นเขียวๆแดง
มันคือกระสือ
ซันตาคลอสหรือเปล่าซันตาคลอส
ไม่ใช่มันคือกระสือ
ๆซันตาคลอส ซันตาคลอสเวอร์ชันกระสือเหรอ
ขวานะขวานะเดี๋ยวขวานะ ขวานะครับพี่
อ้าว
สุดยอดครับพี่ แล้วตานี้มันเลี้ยวดีถูกรอบวะ
เยี่ยม
หือ
ปีนี้
อันนี้มีคนช่วยสังเกตไง
ผมว่าถูกปกตินะครับผมว่ารอบนี้ปกติ
ถูก
อะไร
ถูกถูกปกติคืออะไรอะครับ
ก็คือ
เออ
ก็คือไม่มีอะไรผิดปกติไงครับ
ใช่ ไม่
คือ
คืออะไรอ่ะ
คือไม่มีอะไรผิดปกตินะครับผม เฮ้ย สายเลยพี่ สายไปเลย เออ
หรืออะ
โอ้ โอ้
เย่
สุดยอดว่ะ
โอ
ไอเมย์มาแล้วคือ้ รอบเดียวผ่าน
ตึงว่ะ
เยี่ยม
ไอ้เหี้ยเราเล่นกับไอ้แบร์สองคนคือสู้ชีวิตสัตว์เลย
เออ